ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวถุงมือใหม่ใน Slap Battle นะครับ มีชื่อว่าถุงมือ TRACK นะฮะ หรือว่าแท้งนั่นแหละฮะ นี่นะครับ ก็ถุงมือหน้าตาจะเป็นชุดพรางของทหารเนาะ ชุดพรางตัวนะ ซึ่ง skill ก็คล้ายๆกับเจ็ตเลยก็คือถ้าเกิดเรากด E เนี่ย ตัวถุงมือเนี่ยมันจะบินไปหาศัตรูนะฮะ และทำการระเบิดศัตรูนั่นเอง ซึ่งไม่ทำ damage นะฮะทำแค่ปลิวอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นรูปถุงมือบินไปหาเป้าที่เราเล็งไว้นะครับ หลังจากนั้นก็จะระเบิดตูมเลยนะครับ ระยะระเบิดก็คล้ายๆกับตัวเจ็ตเลยนะครับ นี่นะ เรียบร้อยนะฮะเข้าบินไปแล้วนะครับ ก็วิธีการรับเนี่ยเราต้องใช้ 14,000 slab นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ามันใช้กี่ slab เนาะก็ 14,000 slab นะฮะ ก็คือผมพูดถูกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาบัง นี่นะ คือถุงมือที่เราต้องใช้นะ ก็คือเราต้องใช้ถุงมือจำนวน 14,000 slab นั่นแหละนะครับ ก็หน้าตาผมก็ดูให้แล้วเนาะ ผมก็รีวิวตัวถุงมือได้แค่นี้นะฮะ เพราะว่าไม่อยากจะรีวิวมากเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมมาลองใช้เองนะครับ ก็คือผมจะสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือมันสามารถปล่อยตัวถุงมือออกจากถุงมือเรานะครับ เพื่อไปทำการระเบิดบุคคลนั้นๆได้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วกดซื้อกันด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ